สวัสดีครับทุกท่านครับ มาเลยครับ ท่านใดที่มองหารถกระบะสี่ประตูครับ รถยอดนิยมอันดับหนึ่งของคนไทยเราเลยครับคันนี้ครับ ไม่ควรพลาดเลยครับผม เป็น Isuzu D-Max Hi-Lander สี่ประตูครับผม ว้าวๆเลยครับ และคันนี้พิเศษสุดๆครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้จากโรงงานเลยครับ นี่ครับ ถือว่าเป็นรถที่หายากนะฮะ ในสเปคหายากเลยครับ เกียร์ออโต้ตัวนี้ครับ บอกเลยครับ ใช้งานดีเลยครับผม เครื่องยนต์ สามพัน Direct นะฮะ เทอร์โบครับ นี่ครับ เครื่องยนต์ตัวนี้แกร่งอึดทนนะครับ บอกเลยครับ ใครที่เป็น เอฟ ซี ฮะ ใครที่เล่น isuzu จะหาเครื่องยนต์ตัวนี้ใช้เลยครับ มันแกร่งอึดทนครับ รถคู่บ้านคู่เมืองคนไทยเราเลยครับ ใช้ดีประหยัดครับ ไม่จุกจิกครับ พร้อมใช้งานทันทีครับ นี่ฮะ สี่ประตูสวยๆแบบนี้ครับ คันนี้ครับ ไม่ควรพลาดครับ ติดตามชมครับ สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอุดรรถบ้านครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube และ ไลน์ Application ครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยครับ เราจะนำรถดีๆคุณภาพครับครับแน่นๆล้นๆนะครับ มานำเสนอให้กับทุกท่านครับ รถของเราทุกคันครับ สภาพสวยพร้อมใช้เอาไปใช้งานได้เลยครับ และเรามีบริการ Delivery ด้วยนะครับผมจัดส่งทั่วไทยไปไหนไปกันครับ และนอกจากนั้นครับ เรายังรับซื้อรถบ้านสภาพดีครับ ทุกรุ่นทุกคันทุกราคาครับ เก๋งกระบะญี่ปุ่นยุโรปครับ ท่านใดมีรถอยากขายหรือมีรถเพื่อนฝูงญาติพี่น้องอยากขายติดต่อสอบถามมาได้ครับ เรามีคำแนะนำให้ด้วยครับผม โอเคครับมาเลยครับ เอฟ ซี กระบะที่รอคอยทั้งหลายครับผม เรามาแล้วครับ เอารถกระบะเข้ามาให้ทุกท่านได้ชมกันแล้วครับผมนี่ครับ มานำเสนอครับ ติดตามชมเลยครับ คันนี้ยอดนิยมสุดๆเลยครับ เป็นรถยนต์กระบะ Isuzu D-Max Hi-Lander สี่ประตูครับผมนี่ครับ ว้าวๆเลยครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสี่ ครับ หรือ สองห้าสี่เจ็ด ครับ นี่ฮะ สี่ประตูฮะ สี่ประตู Cab โฟร์ Hi-Lander นะครับ คันนี้นี่สูงจากโรงงานเลยครับ คันนี้พิเศษสุดๆครับ เป็นเกียร์ออโต้จากโรงงานนะครับ เกียร์ออโต้ตัวนี้หายากจริงๆครับนี่ฮะ น่าใช้งานฮะ ขับง่ายดูแลง่ายเลยครับผม นี่สวยกริบเลยนะครับ คันนี้ครับผม นี่ครับชมเลยครับ รถดูดีมีเสน่ห์มากนะครับ รถบ้านแท้ๆครับวิ่งแค่แสนกว่าโลเองครับผม ว้าวๆเลยครับ ดูฮะ ชมได้เลยครับ สวยจัดเสน่ห์แรงจริงๆครับ นี่สี่ประตูเกียร์ออโต้ฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี Direct Turbo นะครับ นี่ครับ ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่นิยมสุดๆเลยครับ ไม่จุกจิกครับผม เครื่องแกร่งอึดทนฮะ ตัวนี้ใช้งานดีเลยครับ ใช้เลยครับ ยาวๆครับ นี่ Hi-Lander ครับผม สามพัน Di Turbo นี่ครับออโต้อ่าออโต้จากโรงงานนะครับ สวยงามเลยครับผม บอดี้นะครับเดิมบางสนิททั้งคันครับไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์ครับมีชนยินดีรับคืนเลยครับ นี่ครับตัวถังสวยๆบางๆเลยครับผมสภาพสีครับอยู่ในเกณฑ์ราวๆ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับสีใหม่เอี่ยมทั้งคันเลยครับผมเป็นสีแห้งช้าครับเงาวับเลยครับไม่มีจุดหนาเลยนะครับผมรถบางๆเลยครับนี่ฮะชมฮะดูฮะบางสนิทครับไม่มีคงไม่มีคลื่นเลยนะครับผมนี่ครับ สวยๆบางๆแจ่มๆครับแม็กไลเนอร์นี่ครับรถไม่โทรมเลยนะครับผม นี่ครับ นี่ สวยงามมีเสน่ห์สุดๆครับน่าใช้ครับสี่ประตูออโต้ครับ d-max ครับผมนี่ครับยอดนิยมฮะรถคู่บ้านคู่เมืองคนไทยเลยเลยครับ ให้ดูกันแบบชัดๆแจ่มๆหลายๆมุมครับ สวยงามเลยนะครับนี่ล้อมงล้อแม็กมาเดิมๆฮะ อ่า ตัวยางนะครับยางแม็กซิสครับปีสองพันสิบเจ็ดครับ สภาพดอกครับผมยังมีดอกอยู่นะครับผมนี่ครับ ใช้งานได้ครับผมอ่าสภาพยางก็อยู่ในเกณฑ์สัก อ่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม อ่าใช้งานได้นะครับ ดูเลยนะครับสวยงามเสน่ห์จัดเลยครับน่าใช้ครับผม รถกระบะ นี่คันนี้ตัวนี้นี่มันใช้งานขับในเมืองในเมืองได้ครับไม่เมื่อยฮะเป็นเกียร์ออโต้ครับเดินทงเดินทางได้ฮะสี่ประตูอเนกประสงค์ครับนั่งได้ฮะเป็นรถครอบครัวครับที่บรรทุกของบรรทุกของได้อเนกประสงค์นะครับ ถ้าใดมองหาอยู่ติดตามชมให้จบคลิปนะครับสวยๆเลยครับคันนี้ครับ โอเคครับติดตามชมกันต่อครับ มาชมความสวยงามในห้องโดยสารกันเลยครับฝนตกลงมาแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับผมจะต้องทำงานให้เรียบร้อยนะฮะตกยังไงก็ไปครับไปกันต่อครับผม อ่านี่ครับเกียร์ออโต้ครับชมฮะภายในสวยๆสดๆแบบนี้ครับผม เลขไมล์ครับคันนี้วิ่งแค่แสนกว่าโลเองนะครับเลขไมล์วิ่งมาเพียง หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลครับผม ว้าวๆเลยครับนี่ครับไมล์สวยๆเลยฮะถือว่าวิ่งน้อยเลยนะครับผมนี่ครับ ว้าวๆเลยครับคันนี้ดูฮะ รถสวยๆสดๆครับผม ชมได้เลยนะครับรถกระบะครับ ที่เป็นสภาพแบบนี้ครับจัดว่าไม่โทรมเลยครับผมนี่ครับระบบไฟฟ้าฮะ full option นะครับกระจกไฟฟ้าสี่บาน central lock นะครับ นี่ครับ ดูฮะแผงประตูประตูครับฝั่งคนขับครับนี่ครับ ชมเบาะคนขับครับนี่ครับ นี่เบาะผ้ามาเดิมๆแบบนี้ครับ สวยมากนะครับ ดูเปรียบเทียบกับกระบะคันอื่นได้เลยนะครับจะอยู่ในสภาพแบบนี้หรือเปล่าครับ นี่ครับ นี่ฝั่งนี้ยิ่งสวยครับผม นี่ฮะ แผงคงแผงข้างครับเรียบร้อยครับ นี่ครับ ชมฮะนี่ครับ คอนโซลสวยเลยนะครับนี่ครับ ช่ององช่องแอร์ดูฮะเรียบร้อยครับผม นี่ครับ เครื่องเสียงมาพร้อมครับผมแอร์เย็นเพลงเพราะเลยนะครับผมนี่เกียร์อัตโนมัติครับเกียร์ออโต้ครับ นี่ครับ ขับง่ายๆใช้งานง่ายๆเลยฮะผู้หญิงผู้หญิงใช้สบายได้เลยนะครับผม อ่าไม่ต้องไปเมื่อยนะครับนี่ครับ ดูฮะภายในสวยๆสดๆแบบนี้ครับผม โอเคครับติดตามชมกันต่อครับ เปิดประตูคนขับกันเลยครับ ประตูหนักแน่นนะฮะฟังเสียงครับ ไม่มีหลวมไม่มีตกเลยนะครับผมนี่ครับ แผงประตงประตูครับชมเลยครับผมเดิมๆเลยครับ อ่า กระจกไฟฟ้าครับ กระจกไฟฟ้าสี่บาน นี่ครับใช้งานได้สมบูรณ์ครบถ้วนนะครับ นี่ครับมาดูภายในกันครับผม นี่ สวยงามมากนะครับภายนงภายในครับ นี่ครับดูฮะคอนโซลครับ รถกระบะสภาพสวยเลยนะครับนี่ ดูฮะภายนงภายในครับเรียบร้อยครับผม เบาะเดิมๆฮะนี่ครับ ฟอกทำสปาฆ่าเชื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ครับ สวยใสเดิมๆปิ๊งๆเลยครับผม นี่ฮะเบาะนะครับ ดูฮะแป้นเกียร์หัวเกียร์ครับ นี่ครับ เย็นเพลงเพราะฮะเครื่องส่งเครื่องเสียงครับ เบาะคนขับยังไม่โทรมเลยนะครับดูครับ ปกติไม่เหลือสภาพนี้แล้วนะครับ ไม่ยุบด้วยครับนี่เด้งๆเลยครับผม นี่ สวยงามครับ ประตูหนักแน่นดีมากเลยนะครับ ชมฮะ d-max สี่ประตูครับยอดนิยมครับ น่าใช้อเนกประสงค์มากนะครับ สวยงามเลยครับผม โอเคครับติดตามชมกันต่อครับ เปิดประตูซ้ายบ้างนะครับนี่ครับ หนักแน่นนะครับผมไม่มีหลวมไม่มีตกเลยนะครับ นี่ฮะโอ้แผงประตูสวยๆเลยนะครับ ชมเลยครับผม นี่ครับ สวยงามเลยครับ นี่ ดูเลยฮะ รถสวยๆแบบนี้ครับ นี่ครับ มาดูกันแบบชัดๆ ซูมๆครับ ฝนก็ตก <laughs> รายงานกันกลางฝนเลยครับเนี่ย นี่ตกก็ตกไปครับ ไม่เป็นไรครับ เราอยู่ด้วยกันครับ ดูครับ สวยแจ่มเลยนะครับผมรับรองครับคันนี้ครับ ภายนงภายในสวยงามสุดยอดมากครับ ว้าวๆครับ โอเคครับ ติดตามชมกันต่อครับ มาชมมุมมองด้านท้ายกันเลยครับ นี่ครับ Isuzu D-Max นะครับ นี่เป็นสไตล์เอกลักษณ์ของเขาเลยครับผม นี่ครับ ดูเลยฮะ Hi-Lander ครับผมนี่ครับ สามจุดศูนย์ ดี ไอ Turbo Auto นะครับ นี่ครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ นี่กันชงกันชนเรียบร้อยเลยครับ มาแบบสวยๆพร้อมๆเลยนะครับผม นี่ครับ มาดูไฟท้ายครับ ไฟท้ายสวยใสเลยนะครับผมนี่ครับ อ่ามีรอยอ่าลายๆนิดนึงครับ เป็นพลาสติกนะครับผมนี่ฮะ เดิมๆมาแบบนี้เลยครับผมนี่ครับ จัดว่าสวยเลยครับผมตามอายุการใช้งานนะครับ มีริ้วรอยบ้างครับ ไม่ตรงไม่แตกนะครับ นี่ฮะ ไฟท้ายสภาพแบบนี้เลยครับ อ่าสวยๆครับผม ดูฮะ เส้นสงเส้นสาย สวยงามครับ มาฮะ เปิดฝาท้ายกันเลย นี่ครับ เปิดแล้วครับ แม็กไลเนอร์มาพร้อมเลยนะครับผมนี่ครับ ดูฮะ ไม่โทรมเลยนะครับ สวยเลยครับผม ท้ายเธอนี่เดิมครับ ไม่มีชนนะครับ บอดี้เดิมๆครับ ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมครับนี่ฮะ ชมเลยครับผม นี่ครับ ไม่มีชนแน่นอนครับ มีชนดีๆรับคืนครับ นี่ครับแม็กไลเนอร์ครับผม นี่ครับรถทำสีมาเรียบร้อยเลยครับทำมาทั้งคันครับผม เรียบร้อยเลยนะฮะนี่ สวยงามพร้อมใช้งานเลยครับขนข้าวขนของได้สบายใจเลยนะครับ โอเคครับ ติดตามชมกันต่อครับ ภาษีนะครับผมปีหน้าเลยครับ ปีหกหกครับ เดือนกุมภาค่อยไปต่อนะครับผมนี่ผสมภาษีไม่ขาดนะครับ มาเลยครับมาดูหน้าตาความหล่อกันครับ นี่ครับ หน้าตาหล่อๆอย่างนี้เลยครับ d-max ครับผม นี่ฮะ รถที่ยอดนิยมสุดๆเลยนะครับ ของคนไทยครับ นี่ดูฮะเส้นสงเส้นสายอยู่ครบถ้วนเลยครับผม นี่ครับ ไฟหน้าไฟตาครับ นี่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับผม ชมฮะ กระจงกระจัง รถไม่มีชนแน่นอนครับ เส้นสายสวยครับผม นี่ครับ ดูฮะ ไฟนงไฟหน้าสวยงามเลยครับผม มาดูห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องสวยเดิมสนิทครับผมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพจครบสติกเกอร์ครบครับนี่ชมเลยครับ เพจเดิมๆไม่เคยแกะเลยครับนี่ดูเลยครับเพจเดิมโรงงานครับ คานสวยนะครับนี่ไม่เคยทำส่งทำสีนะครับ ไม่มีชนครับรถเดิมๆครับ รถกระบะที่เดิมๆอย่างนี้นี่หายากครับ นี่ครับชมนะครับ จัดว่าสวยนะฮะนี่ดูเลยครับ ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมครับสวยงามครับ นี่ครับ ฝากระโปรงอ่ะสติกเกอร์นี่ครบถ้วนครับผม ขอบเขิบไม่เคยชนไม่เคยเคาะแดงสิ้นนะครับนี่ครับ ดูฮะไม่มีโซมเลยครับห้องเครื่องนี้ฮะกระบะห้องเครื่องสวยๆแบบนี้ฮะ ดูครับไม่ได้มาง่ายครับ เครื่องยนต์ครับผม สามพัน ซีซี ดี ไอ ครับเทอร์โบฮะ นี่ครับเป็นเครื่องไดเรกนะครับผมเทอร์โบครับฟังเสียงเครื่องเลยครับ เสียงเครื่อง isuzu นี่ครับ ปกติเลยนะครับเดินแบบนี้ครับเสียงเสริงเพราะสุดๆครับผมนี่ครับอ่าเดี๋ยวดึงเหล็กวัดให้ดูเลยฮะ อ่าเครื่องตัวนี้แกร่งอึดทนครับไม่มีพ่นไม่มีไอนะครับนี่ครับชมเลยครับ ไม่มีควันนะครับ ดูกันแบบชัดๆรายงานแบบตรงๆครับผม รายงานชัดเจนครับเครื่องไดเรกไม่มีปัญหาครับเครื่องยนต์ไม่มีหลวมครับผมไม่กินน้ำมันเครื่องครับนี่ครับแกร่งอึดทนน่าใช้งานครับ นี่ครับถ้าเป็นเครื่องตัวหลังๆมานี่จะมีปัญหานะฮะเรื่องควันเรื่องไอครับน้ำมงน้ำมันกระเด็นครับกินน้ำมันเครื่องฮะ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ทนทานครับผมแกร่งอึดทนครับรถคู่บ้านคู่เมืองครับดูแลง่ายฮะอะไหล่มีเพียบครับนี่แทบจะทุกตำบลทุกอำเภอเลยนะครับ อะไหล่หาง่ายดูแลง่ายครับใช้งานได้ยาวๆครับคันนี้สวยงามจริงๆครับรถมีเสน่ห์มากครับ นี่ครับการขับขี่ไม่มีปัญหาแรงสิ้นครับเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์เลยครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยครับผม สวยมีเสน่ห์นะฮะ นี่ครับเดี๋ยวผมทำคลิปทดลองขับด้วยนะครับดูกันให้จบนะฮะไปทดลองขับระบบกงระบบเกียร์อะไรอ่าให้ครบถ้วนเลยครับผมอ่าติดตามชมให้จบนะครับ ส่วนท่านใดสนใจครับติดต่อสอบถามมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับเรามีบริการจัดส่งทั่วไทยเช่นเดิมครับ สวยๆเลยครับคันนี้ครับ โอเคครับติดตามชมกันต่อเลยครับ ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ ผู้บริหารโรงแรมสยามแกรนด์อุดรธานีครับ ตั้งอยู่บริเวณแยกทางออกอุดรสกลครับ ห้องพักสวยงามกว้างขวางสะอาดสะอ้านครับ น่าอยู่มาก ห้องประชุมขนาดใหญ่ คลับเฮาส์ ฟิตเนส สระว่ายน้ำ มาพักผ่อนกันได้ครับ ท่านใดมาอุดรธานีก็แนะนำให้มาพักที่นี่ได้เลยครับผม เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันเลยนะครับผม นี่ครับ กุญแจนะครับ มีชุดสำรองมาด้วยนะครับ ครบถ้วนเลยครับผม เปิดเลยครับ เซ็นทรัลล็อกครับ เข้ามานั่งข้างในแล้วครับ อืม โอ้ทัศนวิสัยดีครับ รถสูงครับผม hi-lander ครับ เสียบกุญแจครับ นี่ครับ ไฟ checking ขึ้นครบถ้วนเลยครับผม ตัวนี้เป็นตัว แอร์แบ็กคู่ด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ บางทีลืมรายงานนะนี่พวงมาลัย แอร์แบ็กครับ ข้างหน้านี่ครับ แอร์แบ็กคู่นะครับผม นี่สตาร์ทแล้วปั๊บ ไฟดับเรียบร้อยครับ ผมปิดประตูแล้ว นี่ครับ สตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยครับผม นี่ฮะ ตอนนี้ที่เกียร์ พี นะครับ ดูฮะ มีแต่ไฟและเข็มขัดนะครับ ที่ยังโชว์อยู่ นี่ผมจอดมาเกือบสองชั่วโมงนะฮะ ถ่ายคลิปความร้อนอยู่ตำแหน่งนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ความลงความร้อนปกติหมดครับ เครื่องเดินนิ่งไม่มีสวิงนะครับ ดูวัดรอบครับ เปิดแอร์ครับ อืม เปิดเครื่องเสียงตรงนี้ครับ นี่ครับ ฟังวิทยุวิทยุครับ ฟังเพลงเพราะได้เลยครับ อ่า นี่ฟังเพลงผมเบาเสียงนิดนึงแล้วกัน อ่า เหยียบเบรกครับ เข้าเกียร์ถอยหลัง เกียร์จับแบบแทบไม่รู้สึกเลยครับ นุ่มนวลมากๆนะครับ ระบบกงระบบเกียร์นุ่มนวลครับ นะฮะ ถอยหลังแล้วนะครับ นี่ครับ ถอยลงถอยหลัง จับแล้วไม่มีการรอนะครับ เกียร์ไม่มีกระตุกกระชากครับ เข้าเกียร์ว่างแล้วครับ เข้าเกียร์ดีครับ แทบไม่รู้สึกครับผม นี่ เข้าเกียร์ดงเกียร์ดี สมบูรณ์เลยครับ เกียร์นุ่มนวลครับ ตัวนี้ไม่มีปัญหาเรื่องเพลาขับหน้านะครับ อืม ตัวนี้มันเป็นตัวขับเคลื่อนล้อหลังฮะ เพราะฉะนั้นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะไม่มีปัญหาเรื่องแก๊ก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 นะครับ ซ้ายสุดขวาสุดได้เลยนะครับ อ่า ผมลองซ้ายสุดให้ดูกัน นี่ครับ ซ้ายสุด ขวาสุดครับ ช่วงล่างแน่นครับผมรับรองครับ ไม่มีเสียงอีดอาร์ตอีดอาร์ตเลยนะฮะไม่มีเสียงแก๊กแก๊กแก๊กอะไรทั้งสิ้นนะครับ เสียงนี่เสียงที่ผมมือถูกับพวงมาลัยนะไม่ใช่เสียงช่วงล่าง อ่า ดูครับ เยี่ยมเลยนะครับผมโอเคครับติดตามชมกันต่อครับไปทดลองถนนใหญ่กันนะครับ เอาละครับออกมาถนนใหญ่แล้วครับ ไปทดลองขับกันเลยครับตอนนี้อยู่ที่เกียร์ว่างนะครับ เข้าเกียร์ดีครับ ไปเลยครับออกตัว เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่ ออกตัวได้ดีเลยนะครับผมสำหรับรถกระบะดีเซลนะครับไม่อืดไม่อึดอัดนะครับผมเกียร์นี่เปลี่ยนนุ่มมากๆเลยครับผม ลั่นดีครับผมอัตโนมัติสี่ speed นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ เปลี่ยนนุ่มนวลครับผมไม่มีกุกกักอ่าไม่มีการกระชากกระโดดนะฮะไร้รอยต่อนะครับ เกียร์สมบูรณ์เลยครับ อ่า ออกตัวได้ดีเลยครับ ถ้าเป็นกระบะตัวเก่าๆรุ่นเก่าๆบางทีก็จะ ออกอืดๆนิดนึงครับเป็นดีเซลครับผมอ่าที่ยังไม่ใช่ common rail นะครับ อ่าเครื่องมันจะทนทานมากครับ อ่าเรียกได้ว่าเหมาะกับการใช้งานในทุกสภาวะครับแกร่งอึดทนครับผม นี่ครับนี่ก็อยู่ที่เกียร์สี่ครับเกียร์สูงสุดฮะรอบแค่ สองพัน กว่ารอบเองครับนี่ครับ สองพันห้าร้อย รอบประมาณนี้ครับนี่ดูความเร็วครับ ความเร็วประมาณร้อยหนึ่ง นี่ครับ วิ่งดีเลยครับผมตัวนี้ ไม่ได้กินไม่ได้ซดอย่างที่คิดเลยนะครับผม อ่า ดี ไอ Turbo ครับตัว สามพัน d-max นะฮะ เทอร์โบเทอร์โบก็ทำงานปกตินะครับไม่มีควันไหลนะครับ ไม่มีคงไม่มีควันครับ นุ่มใช้ได้ครับ ตัวนี้ครับ ไม่ได้แข็งกระโดดกระดึงกระดังนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมกด kick down นะครับอ่าสมมุติเวลาจะเร่งแซงนะครับกดคันเร่งจมครับ นี่ครับ มาเลยครับคันเร่งโจม kick down มาเลยครับ นี่ครับ เยี่ยมครับ เวลาถอนคันเร่งก็สับขึ้นไปปกตินะครับ สบายๆครับ ทนทานน่าใช้งานครับอเนกประสงค์ เสียงเทอร์โบให้ความรู้สึกดีครับ มีเสียงวิดวิดเบาๆนะครับอืมแทบไม่ได้ยินนะครับ อ่าเวลาเร่งเวลาเร่งรอบอย่างนี้ครับ อืม ขับเลยครับทางใกล้ทางไกลครับขับสบายๆเกียร์ออโต้ครับ ภายในสวยเลยฮะสวยจริงๆครับภายในคันนี้ครับ นะฮะ แอร์แบ็กคู่นะครับผมนี่ ดูฮะตัว full option เลยครับ Hi-Lander ตัวสูงจากโรงงานนะครับ จัดว่าเป็นกระบะที่สภาพดีครับเราคัดมาเลยนะครับผมรถกระบะนี่ปกติเราจะไม่ค่อยได้ทำครับผม เพราะว่ามันจะไม่ค่อยเจอในสภาพสวยๆเข้ามาครับมันจะโทรมๆมันจะใช้งานมาเยอะๆอย่างนี้ครับ จะไม่ค่อยเอาเข้านะครับ คันนี้สภาพดีมากเลยครับผม พร้อมใช้งานทันทีครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วครับ การขับขี่ยอดเยี่ยมนะครับ โอเคครับท่านใดสนใจรถคันนี้ครับติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับ เรามีบริการจัดส่งทั่วไทยเช่นเดิมนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยดีเสมอมานะครับขณะนี้เรามีผู้ติดตามเกินกว่า สองหมื่นห้าพัน ท่านแล้วครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยครับและสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับท่านสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากเราครับผม